อาชีพประมงพื้นบ้าน ดูเหมือนจะเป็นของคู่กันกับพี่น้องชาวมุสลิมจังหวัดชายแดนใต้ ชุมชนชาวประมงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีอยู่ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุมชน กว่า สองหมื่น หลังคาเรือน ชุมชนประมงบางแห่ง อาศัยและสืบทอดนานนับร้อยปี พร้อมทั้งสั่งสมความงดงามทางวิถีที่ทรงคุณค่า และน่าสนใจยิ่ง การพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยการแปรรูปสัตว์น้ำ นับเป็นทางเลือกในการพัฒนาอาชีพประมงพื้นบ้าน ให้มีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน เป็นอาชีพเสริม และเป็นแนวทางขยายผลสู่การแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่
ทำให้มูลค่าเพิ่มหรือรายรับเขาเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่คือสิ่งที่เราทำกันอยู่ ผมยกตัวอย่างเรื่องบูดู บูดูทำกันมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงการแปรรูปบูดูธรรมดาให้มันหลากหลายขึ้น
การแปรรูปสัตว์น้ำในหมู่บ้านประมงพื้นบ้าน ทั้งข้าวเกรียบปลาสด ข้าวเกรียบปลาแห้ง การแปรรูปกะปิและบรรจุภัณฑ์ ซึ่งเป็นการแปรรูปจากวัตถุดิบอื่นๆที่มีอยู่ในท้องถิ่น เพื่อเพิ่มมูลค่า
สัตว์ทะเลที่เรามาแปรรูปเนี่ยค่ะก็คือเป็นปลากระตักปลากระตักเนี่ยทำได้หลายอย่าง อย่างแรกก็คือน้ำบูดูเนี่ยค่ะพอมีบูดูข้าวยำเสร็จแล้วเราสามารถแปรรูปเป็นอาจากปลาสดเนี่ยก็เป็นปลา
ผลิตภัณฑ์จากชุมชนประมงพื้นบ้าน ที่สนับสนุนปัจจัยการผลิต และทักษะความรู้ในการผลิต จากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ตามแผนการยกระดับรายได้ และคุณภาพชีวิตประชาชนในระดับหมู่บ้าน นับเป็นการแปรรูปสัตว์น้ำจากทรัพยากรในท้องถิ่น และสอดคล้องตามความต้องการของประชาชนในชุมชนอย่างแท้จริง